สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผม วันนี้ผมมาในหมวดของ sound ฮะตัวนี้คือลำโพง Microlab M หกหกศูนย์ นะครับ เป็นอีกตัวที่มาใหม่ๆนำมาให้ดูกันจะๆเลยนะครับ ได้มา แบบนำมาให้ลูกค้าได้ดูกันอย่างรวดเร็วนะครับ ผมนี่นะฮะหน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูตัวกล่องก่อนเลยนะฮะนี่คือสัดส่วนหน้าตาด้านหน้านะครับ ก็จะให้เห็นดีไซน์เนี่ยผมดูด้านนอกผมก็รู้สึกว่าเออเอาเข้าไปดูด้านในแล้วก็น่าจะสวยพอสมควร เพราะว่าตัวนี้มันออกแบบดีไซน์ได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดนะฮะเนี่ยรองรับหลายภาษามากๆเลยไม่ว่าจะเป็นคลื่นเสียงแล้วก็อะไรต่างๆนะครับรองรับทั้งหมดเลย ก็คืออยู่ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับลองมาอ่านรายละเอียดกันไม่ว่าจะเป็นคลื่นเสียงเท่าไหร่นะครับผมในส่วนตรงนี้ก็จะบอกด้วยขนาดนะครับลำโพงต่างๆ ขนาดเท่าไหร่ก็จะบอกตรงนี้นะฮะแต่ผมว่าเราเข้าไปดูด้านในกันเลยแล้วกันนะฮะจะได้เห็นภาพชัดๆว่ามันเป็นอย่างไรเชิญชมเลยครับ คือเข้าไป อ่าออกมาแล้วนี่คือคู่มือ อ่าฮะตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า microlab M หกหกศูนย์ นะครับผม นี่คือหน้าตาของเขานะครับเห็นไหมฮะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมนี่คือหน้าตาของเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับ M หกหกศูนย์ ผมบอกแล้วว่ามันหรูเป็นยังไงกันบ้างผมมองดูผมยังรู้สึกว่ามันเหมาะกับบ้านที่มันมีความหรูความทึบอะไรอย่างนั้นนะฮะดูเงาแบบสวยจริงๆนะครับการออกแบบเขาออกแบบมาได้ดีจริงๆสำหรับ Microlab ตีตลาดแบบนี้ได้สวยสุดยอดไปเลยนะครับการออกแบบเขาก็จะมีส่วนเว้าด้านหลังนะครับเป็นเหมือนมีเพียงดอกลำโพงที่เป็นเว้าออกมาแบบนี้นะครับก็จะทำให้มันกระทัดรัดที่สุดนะฮะนี่นะครับตอนนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับค่อนข้างจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว sub แล้วกันรู้สึกว่าเขาทำมาได้ work ทีเดียวนะครับมาดูส่วนของด้านหลังนะครับในส่วนของปุ่มนะฮะด้านหลังตัวนี้จะมีทั้งหมดสองปุ่มตัวนี้นะครับก็คือเบสนะครับแล้วก็ volume นะครับสามารถปรับได้เต็มที่เลยนะครับผมและในส่วนของด้านหลังตัวนี้จะเป็นแจ็คดำแดงแบบนี้เอ้ยขาวขาวแดงไม่ใช่ดำแดงนะครับผมสามารถเสียบได้เลยนะครับจะให้ลำโพงอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็เสียบได้และสามารถใช้การได้เลยนี่ก็จะเป็นสายปลั๊กนะครับในส่วนของด้านหลังก็เปิดปิดได้นะครับตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ อุปกรณ์ส่วนนี้ไม่มีอะไรนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนของสเปค แล้วก็การฟังเสียงมากกว่าที่จะมีความสำคัญ แล้วเราไปฟังเสียงกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ Microlab M-660 เชิญเลยครับ มาดูในส่วนของการฟังเสียงนะครับ เสียงของเจ้าตัวนี้จะเป็นอย่างไร ผมต่อตัวนี้นะครับ ซึ่งแจ็คนี้เขามีมาให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าลำโพงตัวนี้ก็คือ สามจุดห้า มิลเพื่อต่อเข้ารูออกที่อยู่ด้านหลังของตัวนี้นะครับอุปกรณ์เสริมแล้วผมก็ต่อเข้าโทรศัพท์เลย เปิดให้ทุกคนได้ฟังเรามาฟังกันฮะ volume ก่อนนะฮะ เพิ่มเบสครับ โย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 เฮ้ มีความ อี ดี เอ็ม มากเลยนะสำหรับตัวนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ สุดยอดเลยสำหรับตัวนี้นะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับซาวก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับผมกำลังขับของเจ้าตัวนี้สูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบหก วัตต์นะครับผมรับเสียงได้ตั้งแต่ สี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะฮะอย่างที่ทุกคนได้ยินเมื่อกี้นี่แค่สอง volume ที่ให้ปรับนะครับก็คือเบสแล้วก็ในส่วนของ volume เสียงนี่มีแค่สองอันคิดดูว่าสามารถปรับได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทำมาได้มาตรฐานมากๆสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับในเว็บ ok two home dot com ช่องทางการติดต่อทุกอย่างลิงก์ทุกอย่างอยู่ด้านล่างแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมช่องทางการชำระเงินมีหลายช่องทางมากๆเลยสำหรับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Wallet หรือจะเป็นชำระเงินปลายทางหลายช่องทางมากๆที่สำคัญสั่งห้าร้อยบาทขึ้นไปหรือเหมือนลำโพงตัวนี้นะฮะสั่งห้าร้อยบาทขึ้นไปจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมส่งเป็น อี เอ็ม เอส ด่วนถึงหน้าบ้านได้เลยนะฮะได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับผมลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe อยู่ตรงนี้อย่าลืมกดให้ผมด้วยขอบคุณที่รับชมครับ